ครับสวัสดีครับ ครูวุฒิเองครับตอนนี้ครูวุฒิอยู่ที่เขื่อนทุ่งเบญจาแล้วนะครับ กำลังตีเหยื่อครับบรรยากาศดีมากเลยครับแต่ว่าน้ำท่วมฮะน้ำท่วม ไม่รู้ว่าจะมีปลาฉวยหรือเปล่านะครับวันนี้นะครูวุฒิตีเบ็ดไปแล้วนะครับ ลงเบ็ดไปได้สัก5 นาทีนึงนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาฉวยหรือเปล่าเพราะว่าน้ำท่วมมากเลยนะครับน้ำท่วมสูงมากเลยกำลังหา ลูกปลาซิวนะครับลูกปลาซิวจะตีปลากายตีปลากระสูบดู นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เหยื่อตกปลาแม่น้ำจันทร์ของครูวุฒิจะเป็นยังไงบ้างนะครับฝากติดตามเพจของครูวุฒิด้วยนะครับYouTube Wutt Fishing นะครับ Wutt Fishing WUTTFISHING Wutt Fishing นะครับฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่า จะมีปลาฉวย เหยื่อครูวุฒิไหมครับในวันที่น้ำหลาก ไม่มีเลย ไม่มีเลย น้ำมาเต็มเลยครับ แต่เงียบสนิทไม่มีปลาตอดเลย แต่ก็ยังพอมีปลาขึ้นอยู่นะครับยังพอมีปลาขึ้นอยู่ ไม่รู้จะมีฉวยหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีก็คงจะเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ เพื่อนๆนักตกปลามือใหม่นะครับมาได้เลยนะครับทุ่งเบญจา มาทางห้วยสะท้อนก็ได้นะครับเข้ามาทางโรงเรียน บ้านหนองค้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างป้อมมาเรื่อยๆนะครับถึงประตูวัดแล้วก็เข้ามา เห็นสันเขื่อนนะครับที่ตกปลากว้างขวางครับ ตีเลือกตีได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้บ่ายโมงครับบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับ ได้ มา 4-5 ตัวครับตอนนี้เหยื่อตกปลา แม่น้ำจันทร์นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูครับว่าอีกสักพักหนึ่ง สักบ่ายสองบ่ายสามจะกลับแล้วครับว่าจะได้สักกี่ตัว คอยติดตามด้วยนะครับเหยื่อตกปลาแม่น้ำจันทร์ ล่มมานั่งกลางก็ได้ไปนั่ง จบชีวิตนะ อย่างนี้ถือว่าจบชีวิตนะ
ลากจากปากคอกไปนู่นเนาะ ตีไม่ได้ เก็บก็ไม่เก็บ ไม่รู้1 2 3อันนี้หรือเปล่านี่ เชือก
น้ำท่วมน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำมา ปลาไม่ค่อยฉวยครับแต่ก็ยังดีครับ
4 5
ได้ปลาตะเพียนปลา เล็กๆมา 4-5 ตัว ฝากติดตามนะครับ Wutt Fishing นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะ
เอ๊ะฝนตก เรียกมา ป่านี่กลับไปด้วยพี่ เอาน้ำมันขึ้นไงกระชังก็จมน้ำนี่ที่จมแล้ว เออไม่ได้โกน หนวดโกนเขาเลยฝนทิ้งช่วงเลยเดี๋ยวน้ำใส น้ำใสดำปลาน้ำเข้าไง
หมดสนิทครับหมดสนิท <laughs> ไม่มีอะไรมาแอบเลยครับตอนนี้2 โมง กว่าๆแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับฝนเริ่มตั้งเขามาดำปี ดำปีมาท้ายเขื่อนนู่นแล้วครับตกลงวันนี้ได้ประมาณ5ตัวครับเดี๋ยวเอาปลามาโชว์ก่อน
บอกเขาที่เขาไม่แดก
เอาปลามาโชว์ก่อน
อ่างฟ้าอ่างฝนอ่างลม
เหยื่อมึงไม่หมานหรอก นี่ครับวันนี้ได้แค่นี้ฮะเล็กๆ 4-5 ตัว5ตัวครับตะเพียน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเหยื่อตกปลาแม่น้ำจันทร์ของครูวุฒิ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ Wutt Fishing WUTTFISHING Wutt Fishing นะครับติดตามด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย